สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะแวะมานั่งพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของรองเท้า ชื่อรุ่นว่า EDGAR นะครับจากแบรนด์ London Brown ราคา หกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ที่ผมเนี่ยไปรับน้องเข้ามานะครับจากที่สยามสแควร์ซอยสองนะครับแล้วก็มีการทำคอนเทนต์พูดคุยกับคุณโอกินะครับในคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นถึง packaging นะครับกล่องของเขานะครับ detail ต่างๆของรองเท้า แล้วก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ของการใช้งานจริงนะครับว่าหลังจากที่ใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ กล่องของเขาเนี่ยจะเป็นกล่องรองเท้าที่เป็นรีไซเคิลนะครับทางด้านหลังเนี่ยจะมีการเขียนเรื่องราวของแบรนด์เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีสแตมป์เป็น แอล บี ก็เป็นเหมือนชื่อเล่นของ London Brown นะครับเป็น แอล บี แล้วก็ตรงเนี้ยยังสแตมป์ด้วยมือนะครับนี่แล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นกล่องที่เป็นกล่องแบบรีไซเคิลนะครับ ก็ใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะครับสมกับเป็นแบรนด์ที่อยู่ในวงการของรองเท้าหนังทำมือมา สิบเอ็ด ปีนะครับใจกลางสยามสแควร์คราวนี้พอเปิดออกมาปุ๊บ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้เห็นเลยนะครับนี่ น่ารักมากครับเพื่อนๆ เขาจะมีเป็น thank you card นะครับมีเป็น postcard นะครับเป็นภาพแบบ รองเท้านะครับแล้วก็มี wax แบบนี้ให้นะครับแล้วก็จะมีถุงรองเท้าในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นถุงคล้ายๆกับถุงออร์แกนิกครับเป็นผ้าเหมือนเป็นผ้าแบบ cotton ซึ่งมีความแบบนิ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเขียนชื่อนะครับของเราได้นะครับในตรงนี้นี่นะครับซึ่งจริงๆถุงเนี้ยสามารถเอาไปใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับที่ไม่ใช่รองเท้านะครับเขาก็จะมอบถุงผ้าแบบนี้ให้กับรองเท้าที่เป็น Goodyear Welt ของแบรนด์ London Brown นะครับนี่และทางด้านในเนี่ยนะครับก็จะเป็นกระดาษที่ห่ออยู่เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาน่ารักมากเลยครับมีการใส่ใจรายละเอียดมากๆ ก็จะอารมณ์แบบแนวแบบ วินเทจย้อนยุคนะครับเป็น แอล บี แอล บี นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะให้คนที่ชื่นชอบพวก detail รายละเอียดแบบนี้ได้มีโอกาสเห็นนะครับได้สัมผัสเรื่องราวของแบรนด์ คราวนี้นะครับก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นในส่วนของ detail รายละเอียดรองเท้าแบบเจาะลึกกันบ้างนะครับเพราะว่าอย่างหลังจากที่ผมเนี่ยทำโพสต์ลงไปใน Instagram ก็มีคำถามมาพอสมควรนะครับจากเพื่อนๆที่ติดตามว่าทำไมผมถึงเลือกเป็นรุ่นนี้ของแบรนด์ London Brown นะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า EDGAR นะครับสาเหตุที่ผมเลือกเป็นรุ่นนี้เพราะว่าผมเนี่ยส่วนตัวเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าที่เป็นโลเฟอร์ก็คือเป็นแบบสวมนะครับไม่ไม่มีผูกเชือกใส่ง่ายถอดง่ายนะครับและผมเองเนี่ยมีคู่ที่เป็น penny loafer แบบ full strap ก็คือมีสายคาดหน้ากากแบบนี้อยู่หลายคู่แล้ว อย่างที่เพื่อนๆเนี่ยที่ติดตามกันก็คงจะทราบนะครับผมเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าจะใส่ London Brown ผมอยากจะได้อะไรที่มีความแตกต่าง ก็เลยเลือกแบบที่เป็นพู่นะครับเราจะเรียกกันว่าเป็น tassel แต่สิ่งที่ผมชอบมากครับก็คือเชือกที่เขาใช้ในการใส่เนี่ยของแบรนด์อื่นๆอาจจะเป็นแบบเส้นเดี่ยวเรียบๆแต่ว่าของ London Brown รุ่น EDGAR เนี่ยนะครับเขาจะเป็นการถักด้วยมือนะครับนี่ คือเขาจะกรีดหนังเป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็มาถักด้วยมือ ถักเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้องมีการเอามาทำสีนะครับ เอามาเย็บติดกับรองเท้าเลยนะครับ แล้วก็พู่ของเขานะครับจะเป็นพู่ที่ไม่มีการขยับนะครับ ก็คือล็อกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ position ของ tassel หรือพู่เนี่ยครับ จะอยู่ในจุดที่สวยงามที่สุดก็คือเป็น center แบบนี้นะครับนี่ ให้เพื่อนๆดูรายละเอียดแบบชัดๆนะครับ คือถักมาสวยมากนะครับนี่ แล้วก็เขาจะเย็บติดกับรองเท้าเลยนะครับ ก็เป็น detail หนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ค่อนข้างโดดเด่นของรุ่นนี้ เวลาที่เราใส่ถ่ายภาพนะครับ ก็จะรู้เลยว่าเป็นรุ่น EDGAR จาก London Brown นะครับ ซึ่งผมก็มีภาพประกอบนะครับ เดี๋ยว insert ภาพให้เพื่อนๆดูที่ร้านหลุยส์เวตตองที่ Emporium นะครับ พอดีผมไปรับกระเป๋าหลุยส์เวตตองของคุณเจนะครับ นี่มาก็จะเป็นแบบว่ากระเป๋าคาดอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่คู่นี้ไปเลยนะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ นี่ก็เป็น detail นะครับว่าทำไมถึงเลือกเป็นคู่นี้ คราวนี้หนังเนี่ยเขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ จะเป็น suede ก็ได้ จะเป็นสีดำก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งเพิ่มก็ได้ แต่หนังสีเนี่ยครับจะเป็นสีน้ำตาลที่ค่อนข้าง bright แล้วก็มีการแต่งสีด้วยมือทั้งหมด เพื่อนๆจะสังเกตดูว่าอารมณ์สีของเขาเนี่ยจะมีความวินเทจ คือข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีความเข้มนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีการเล่นสีให้ดูเข้มนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เข้มมาก แต่ว่าเขาก็จะมีการแต้มสีเนี่ยให้อารมณ์ดูมีความเก่า มีความเป็นวินเทจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่ไปนะครับ รองเท้าเนี่ยก็จะไม่ได้ดูแบบเลอะง่าย ก็คือไม่ได้เป็นสีน้ำตาลแบบ clean clean แต่เป็นสีน้ำตาลที่มีการแต้มสีน้ำตาลเข้มๆเนี่ยซ้อนอยู่ ให้อารมณ์ที่ดูวินเทจนะครับ ก็เป็น character ของเขาดีนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ของการใส่รองเท้า เพราะว่าผมมีคู่ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มอยู่แล้ว เป็นน้ำตาลเข้มแบบเหมือนเมล็ดกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ คู่นี้ก็มีความต่างนะครับ นี่ ให้ดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็เขาก็แปะพื้นยางมาให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งทางด้านหน้านะครับ แล้วก็บริเวณส้น เพราะเราก็ไม่ต้องเสียสตางค์ไปแปะเพิ่มนะครับ construction ของรองเท้าคู่นี้แน่นอนว่าเป็น Goodyear Welt นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราสามารถที่จะเอากลับไปที่ London Brown นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนพื้นกับเขาได้นะครับ เอาไปซ่อมแซมรองเท้ากับเขาได้เพราะเขามีโรงงานของเขาเองนะครับ แต่เนี้ยเขาแปะมาให้เรียบร้อย ผมก็มีความรู้สึกว่าก็ยิ่งประหยัดสตางค์เข้าไปอีกนะครับ หรือเพื่อนๆอยากจะได้คู่ที่เป็นแบบว่าโชว์เทพต่างๆนะครับ เป็น hand welt เนี่ยเขาก็สามารถทำให้ได้นะครับ นี่ ข้อต่อไปนะครับก็คือ cushion นะครับ นี่ทางด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นหนังทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวพยายามจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็จะเป็นหนังแผ่นยาวนะครับ จะไม่ได้ตัดครึ่งแบบนี้ จะยาวไปถึงทางด้านในเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่านุ่มมากนะครับ เขาใส่ cushion มาทางด้านในเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะบริเวณส้นแบบนี้นะครับ ตรงนี้นุ่มมากนะครับ พื้นนุ่มมากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่ผมใส่รองเท้าคู่นี้บอกได้เลยว่าสบายตั้งแต่ครั้งแรก แล้วก็ไม่ต้อง break in เลย แล้วก็ไม่มีคำว่ากัดเลยสำหรับเท้าผมนะ เท้าแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ผมใส่คู่นี้เป็นเบอร์ สี่สิบสี่ นะครับสำหรับ London Brown ถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆ ผมจะใส่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม แต่ความยาวเท้าของผมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ วิธีการก็คือเพื่อนๆเนี่ยลองเอาเท้าเนี่ยวาดลงไปบนกระดาษนะครับ แล้วก็ลองวัดจากส่วนบนสุดถึงส่วนล่างสุด เพื่อนๆจะเห็นความยาวเท้าของตัวเอง ผมเนี่ยความยาวเท้าอยู่ที่ประมาณนะครับ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร ถ้าเป็นของ London Brown เนี่ยผมจะใส่เป็นไซส์ สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นแต่ละแบรนด์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ไม่กัดเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง break in เลยนะครับ แล้วก็คิดว่ายิ่งใส่ไปเนี่ยก็น่าจะมีความสบายเพิ่มขึ้น เพราะว่ารองเท้าในช่วงแรกเขาอาจจะมีความแน่นในช่วงตรงบริเวณด้านหน้านะครับ หรือว่าส้น แต่ไม่มีการกัดเลย แล้วก็หลังจากที่ไปรับของนะครับ หลังจากที่รับเข้ามาจากร้าน London Brown เนี่ย ผมก็ไปทำธุระต่อไปหลุยส์วิตตองไป เอ็มควอเทีย นะครับ เรียกว่าไม่มีคำว่ากัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างประทับใจมากสำหรับรองเท้าของ London Brown คู่นี้นะครับ อันนี้มันขึ้นอยู่กับรูปเท้าด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่างานเนี่ยโอเคเลยกับราคาเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ เป็นงานฝีมือของช่างไทยแล้วก็คนไทยนะครับ ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจ London Brown จริงเขามีอีกหลายรุ่นมาก คือด้วยความที่เปิดมา สิบเอ็ด ปีนะครับ เขาก็มีรองเท้าให้เลือกเยอะมาก ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ช่วงนี้ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะมีโอกาสได้ลองรองเท้าของแบรนด์ต่างๆ อย่างน้อยแบบแบรนด์ละคู่ สอง คู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อให้ได้มีโอกาสสัมผัสกับรองเท้าหนังนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเชียร์มากว่างานทั้งหมดเนี่ยเป็นงานมือนะครับ กรีดหนังออกมาเอามาทำรองเท้านะครับ เย็บนะครับ งาน finishing ต่างๆ ระบายสีลงแว็กซ์นะครับ เป็นงานมือทั้งหมด แล้วก็เป็นหนังแท้ทั้งหมดที่มีคุณภาพนะครับ คลาสสิกมาก ใส่ได้ยาวนานเป็น สิบ ปี มีปัญหาเราก็ไปเปลี่ยนพื้นได้นะครับ ราคา หกพัน กว่าบาท หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ผมว่าคุ้มนะครับ เราซื้อรองเท้า sneaker คู่หนึ่งก็ประมาณ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน หรือเป็นหมื่น แต่เนี่ยเป็นรองเท้าหนังแท้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าน่าจะลงทุน บวกกับเทรนด์ของความเป็นสไตล์ Satorial หรือว่า Classic Menswear เนี่ยกำลังมามากๆครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยก็บุกในการทำคอนเทนต์ในทางนี้พอสมควรนะครับ เพื่อที่จะสะสมเป็นคอนเทนต์ให้นะ ผมว่าเดี๋ยวพอวันหนึ่ง game change นะครับ ทุกคนมาแต่งตัวในสไตล์นี้หมด ทุกคนก็อยากจะใส่กางเกงเอวสูง อยากจะตัดเชิ้ต อยากจะตัดสูท อยากจะมีรองเท้าหนัง แล้วก็อยากจะมีกระเป๋าที่อยู่ในสไตล์ของ Satorial นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมว่ากระเป๋าหนังเนี่ยหายากมากนะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็ใช้เป็นฟิลสันนะครับ คุณโอกิก็ใช้เป็นฟิลสันนะครับ ก็เหมือนกันเลย คือ ผมอาจจะมีแบรนด์ที่อยากได้จะเป็นแบบอาคาเต้เป็นเป็นแบบใบใหญ่นะครับ ก็เป็นเป็นรุ่นหนึ่งที่ที่อยากได้นะครับ ก็มีเพื่อนๆในช่องเนี่ยก็ไปซื้อหมดแล้วอาคาเต้ก็น่าจะขายไปเกลี้ยงแล้วพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมว่าในวงการอาจจะขาดพวกกระเป๋า tote นะฮะกระเป๋า briefcase หรือว่ากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าคลัชที่เป็นแนวแบบ Classic Menswear หรือว่าเป็นแนว Satorial ใช้กันจริงจัง นะครับ อันนี้เป็นยังเป็นช่องว่างเป็น gap อยู่ เพราะว่าสุดท้ายผมว่าผู้ชายก็ยังจำเป็นต้องมีกระเป๋าครับ ใส่ iPad ทำงานใส่เอกสารนู่นนี่นั่นนะครับนี่ แต่ว่าถ้าเป็นรองเท้าเนี่ยก็มีหลากหลายแบรนด์ให้เราเลือกนะครับ คราวนี้ยังมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรองเท้าแตะนะครับ นี่ชื่อรุ่นว่า Eden นะครับ ผมแทรกภาพให้เพื่อนๆดู รองเท้าแตะคู่นี้เนี่ยคุณโนกิเล่าว่าเขา launch ออกมาในช่วงโควิด ที่ทุกคนเนี่ย work from home นะครับ บอกแล้วว่าจะหารองเท้าแตะที่ใส่กับกางเกงเอวสูง แล้วก็เป็นสไตล์ Satorial เนี่ย มี choice เนี่ยให้เลือกไม่เยอะนะครับ แน่นอนอาจจะมีแบรนด์ของต่างประเทศนะครับ แต่คู่นี้ สองพันสองร้อยเก้าสิบ ผมว่าราคาก็โอเคนะครับ งานก็เป็นหนังทั้งหมดก็เป็นงานมือนะครับ แล้วก็มีทั้งสีดำสีเขียว olive แล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็น่าจะเป็นสีที่มีความแบบเข้ากับเสื้อผ้าได้ง่าย แล้วก็ใส่ไป beach ได้ ใส่ไปทะเล ใส่วันสบายๆ ไปซื้อของนะครับ แล้วก็แต่งตัวสไตล์คลาสสิกเนี่ย น่าจะเข้ากับรองเท้าคู่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมคิดว่า น่าสนใจนะครับ เผื่อใครแบบอยากได้นะครับ ผมเองก็คิดว่า อาจจะกลับไปจัดรองเท้าแตะอีกสักคู่หนึ่ง เพราะว่าหารองเท้าแตะที่ใส่กับสไตล์ Classic Menswear เนี่ยยากพอสมควรนะครับ อาจจะมี choice ให้เลือกในวงการเนี่ยเพียงไม่กี่คู่หรือไม่กี่แบรนด์เท่านั้น แล้วก็ราคาดีมากนะครับ ถ้าใส่สบายเนี่ยเราสามารถที่จะใส่ไว้ในกระเป๋าในช่วงที่เรากำลัง break in รองเท้าก็ได้นะครับ แล้วพักเท้าก็มาใส่เป็นรองเท้าแตะแบบนี้นะครับ แต่ยังให้ลุคที่ดูมีความสุภาพมีความเป็นคุณชายอยู่ ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็น <coughs> ทั้งหมดนะครับที่อยากจะมารีวิวเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆที่ดูในช่อง MARTINPHU นะครับว่าแบรนด์เองเขาก็มีความตั้งใจนะใส่ใจรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล่อง packaging นะครับ detail ต่างๆ ถุงผ้านะครับรวมถึงแน่นอนว่า Hero Product ก็คือตัวรองเท้าของเขานี่แหละนะครับก็สมราคานะครับราคาประมาณเท่านี้ให้มาแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจัดเต็มนะครับแล้วก็น่าที่จะใช้งานไปได้อย่างยาวนานนะครับบางครั้งเราเพิ่มสตางค์อีกนิดนึงนะครับเราก็จะได้ของอะไรที่ที่ดีกว่านะครับด้วย construction ของรองเท้าแล้วก็ความเป็นหนังที่มีคุณภาพอะผมว่ายังไงก็ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับและถ้าเพื่อนๆมีรองเท้าหลายคู่นะครับสลับกันใส่เนี่ยมันจะทำให้รองเท้าของเราเนี่ยเรียกว่าใช้งานได้แบบยาวนานกว่านะครับแล้วก็เปลี่ยนลุคเปลี่ยนอารมณ์บางทีผมก็แต่งตัวเดิมๆนะครับซ้ำๆเปลี่ยนแค่กระเป๋ากับรองเท้าเนี่ยก็เปลี่ยน character เปลี่ยนสไตล์แล้วนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดที่อยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับอยากจะมารีวิวเพิ่มเติมเจาะลึกให้เพื่อนๆได้เห็น detail แล้วก็ได้เห็นรายละเอียดเพิ่มเติมจากรองเท้ารุ่น EDGAR ของแบรนด์ London Brown นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ย น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าหนังอยู่ หรือว่าใครที่เป็นแฟนคลับของ London Brown อยู่แล้วนะครับ คิดถึงแบรนด์นะครับ อาจจะเคยใส่สมัยเรียนสมัยเพิ่งเริ่มทำงาน อาจจะกลับไปจัดเป็นคู่นี้ก็ได้นะครับ หรือไปสั่งตัดก็ได้เป็นสีต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการก็ได้นะครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ลาไปก่อนครับ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ